ครับเดี๋ยวเรามา test ชุดไฟ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด กันนะครับ นี่ลูกค้าสั่งไว้สองลำนะครับ นี่หางเนี่ยไปยิงกาวนี่นะครับ นี่ลูกค้าสั่งไว้สองลำ นี่ลำนี้พร้อมชุดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามา test ชุดไฟกัน test ชุด servo นะครับ ซ้ายขวา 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 ชุด servo ทำงานปกตินะครับ up down ซ้ายขวา ซ้ายขวาทำงานปกตินะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ นี่ฟินหางเดี๋ยวเราไปยิงกาวนะครับ ครับผมสนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่ง rc กำแพงเพชรนะครับ